สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot Ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Deck ให้คุณได้เลือกไพ่ เราจะมีไพ่ให้กับคุณทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ใน topic หัวข้อที่ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ EP ที่ 1 ประจำเดือนธันวาคม 2564 ก่อนที่คุณจะเลือกไพ่เนี่ย ให้คุณนึกถึงตัวเอง ให้คุณนึกถึงหน้าของเขานะคะ แล้วก็หลับตาลงทำใจให้นิ่งนะคะ ลืมตาขึ้นมา เลือกไพ่ที่สะดุดตา สะดุดใจที่สุดมา1กอง1สำรับนะคะ เราจะให้เวลาคุณได้เลือกสัก3วิ โอเคนะคะ คิดว่าหลายๆคนคงเลือกได้แล้ว แต่ถ้าใครที่เลือกไม่ทัน กดหยุดวิดีโอไว้ กด pause วิดีโอไว้ แล้วค่อยกด play เพื่อเริ่มอ่านเริ่มฟังคำทำนายก็ได้นะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะ เราต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ย มันอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่สำรับแรกคือไพ่สำรับนี้เนาะว่าเขาคิดถึงหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตย้ายสำรับที่2แล้วก็สำรับที่3ไว้ด้านข้างก่อนนะคะ เรามาดูกันค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับนี้สำรับแรกนะคะ เรามาดูซิว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณบ้างประจำเดือนธันวาคม 64 ไหนดูตัวคุณก่อนนะคะว่า ตอนนี้ตัวคุณเป็นยังไงแล้วก็ตัวเขาเป็นยังไง ตัวคุณเองไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Hangman แสดงว่าตัวคุณยังต้องมีการคิดถึงเขาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบในสายตาของคุณคุณเองอาจจะมองว่า เขาคือคนที่ทำร้ายเราหรือว่าคนที่หักหลังคุณนั่นเอง ตัวคุณเองเนี่ยไพ่ Temperance ขึ้นมาไพ่ Temperance ขึ้นมาเป็นประเด็น เดี๋ยวขอจับไพ่ให้เสร็จก่อนละกันไพ่ Temperance ไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่5ดาบ จริงๆแล้วเรามองว่าคนที่เข้ามาเลือกกองที่1เนี่ย จริงๆแล้วคุณอยากที่จะ move on จากเขาอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นได้ถึงความพยายามของคุณ แต่ดูเหมือนกับว่าไม่รู้ทำไมถึง หลุดออกจากวงโคจรการพูดคุยในรูปแบบคุยๆหายๆของเขาไม่ได้เลย ทีนี้เนี่ย ตัวเขาเองเดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของเขานะคะว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะเริ่มอ่านให้ฟัง ตัวเขาเองเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่7ดาบ แสดงว่าเขาก็ต้องรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเขาเอง หรือสิ่งที่เขาเคยโกหกหลอกลวง แล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกหรือแก้ไขปัญหาอะไรให้กับคุณได้นะคะ เรามองว่าตัวเขาเองเนี่ยดูเหมือนกับว่าก่อนที่จะมาคุยกับคุณเนี่ยเขาไม่สามารถตัดคนเก่าได้หรือไม่ก็คืออีกกรณีหนึ่งก็คือเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ตัวตนของคุณนะคะไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่ The Hangman นั่นหมายถึงคุณยังคิดถึงเขาอยู่ค่ะแล้วก็ไพ่สามดาบขึ้นมาเนี่ยคุณรู้สึกผิดหวังในตัวเขามากๆเลยเพราะว่าในมุมมองของคุณเนี่ยไพ่สามดาบขึ้นมาแสดงว่าคุณต้องมีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่หักหลังคุณเขาคือคนที่แทงข้างหลังคุณแต่ไพ่ Temperance แสดงว่าสองคนเนี้ยระหว่างคุณกับเขาอะค่ะยังมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันไม่ใช่การพูดคุยที่สม่ำเสมอเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance คือการคุยคุยหายหายคุยคุยหยุดหยุดแล้วก็ไพ่ The Magician ความสัมพันธ์เนี่ยไม่สามารถชัดเจนแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ด้วยตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะเดินออกจากวงโคจรเนี้ยหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าตัวตนของเขาอะค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะ move on อะหลายต่อหลายครั้งแหละแต่ไม่สามารถทำได้ส่วนตัวเขาเองนะคะไพ่ขึ้นมาใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่7ดาบนั่นหมายถึงเขาก็มีความรู้สึกผิดกับการที่เขาต้องโกหกหลอกลวงอะไรบางอย่างคุณนะแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำและไพ่ต่อมาเนี่ยมันเป็นไพ่2ดาบนั่นหมายถึงแต่ถ้าจะให้เขาอะต้องเลือกปล่อยมือจากใครสักคนหนึ่งเขาก็ไม่สามารถทำได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าคนหนึ่งก็เป็นคนที่รักแล้วก็ผูกพันหรือว่าคอย support คอยช่วยเหลือกันมายาวนานถึงแม้ว่าความสัมพันธ์หรือว่าความรักมันจะลดลงแล้วส่วนอีกคนหนึ่ง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าคุณทั้งส่วนอีกคนนึงก็อาจจะเพิ่งได้เจอกัน เป็นความรักครั้งใหม่แต่ก็เจอกันในรูปแบบไม่ถูกต้องไม่ถูกที่ไม่ถูกทางเพราะว่าไพ่ The High Priestess นั่นหมายถึงเขาไม่สามารถตัดใครออกไปได้เลยและในตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองก็อยู่กับความรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่าต้องเลือกสักหนึ่งทางแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกคนไหนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเอง ส่วนคราวนี้เรามาดูว่าแล้วสถานการณ์ณตอนนี้ของเขาล่ะเป็นยังไง สถานการณ์ตอนนี้ของเขานะคะ ดูเหมือนกับว่าชีวิตเขาเนี่ยอยู่กับความยากลำบากหรือว่าอยู่กับการติดขัดในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็บางกรณีนะคะคุณกับเขามีปัญหาในเรื่องของระยะทางด้วยการมาเจอกันไม่ใช่เรื่องง่ายคุณอาจจะทำได้แค่คุยหรือทำได้แค่ พิมพ์โต้ตอบกันแบบทางไกลณตอนเนี้ย ตัวเขาเองอะมีความรู้สึกว่า เขาอะอยากห่างคุณอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเกิดปัญหาในตอนนี้ไม่ว่าจะงานเอยหรือการพูดคุยกับคุณก็เริ่มมีปัญหาแล้วค่ะและในตอนนี้ไพ่ The Emperor เขามีความรู้สึกว่าเขากำลังถูกใครบางคนจับตามองซึ่งเขากลัวการสูญเสียแล้วก็กลัวการเดินจากไปของคนคนนั้นซึ่งอาจจะเป็นคนเก่าที่เขาแคร์มากกว่าคุณซึ่งสิ่งที่เขาคิดหรือว่ารู้สึกกับคุณเนี่ย สิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups เขารักนะเขารักแล้วเขาก็ถูกใจในรูปลักษณ์ภายนอกของคุณมากด้วยแต่เขาไม่สามารถที่จะหยุดที่คุณได้หรือว่าไม่สามารถที่จะจริงจังกับคุณได้คุณไม่สามารถคาดหวังการจริงจังหรือว่าการเดินหน้ากับความสัมพันธ์ของคนคนนี้ได้เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6เหรียญนั่นหมายถึง เขาอะเหมือนหลอกให้คุณอะรอเวลาไปเรื่อยๆซึ่งเขาเองก็คิดแหละว่าหลังจากเนี้ยเขาจะยังยื้อคุณไว้ได้อีกนานแค่ไหนสิ่งที่เขาคิดในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอะขอเวลาให้เขาได้แก้ไขตัวกับคุณเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควรแล้วแต่เขาก็ไม่สามารถทำให้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณในตอนนี้เลยนะคือเขารักแต่เขาไม่ได้อยากจะจริงจังกับคุณแรกๆมันเป็นอาการเหมือนคนที่เขาพยายามจะเลี้ยงไข้คุณเขาพยายามที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆแต่เขาไม่สามารถที่จะเลือกคุณเป็นตัวจริงได้นั่นเองทีนี้ถ้าถามว่าเขามองแล้วมุมมองที่เขามองเราล่ะเขามองว่า เราเป็นยังไงในตอนนี้ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่1เหรียญเขามองว่าคุณคือคนที่ใจดีอะยอมที่จะให้โอกาสเขาอยู่เสมอค่ะไม่ว่าจะผิดพลาดกี่ครั้ง Judgment 1เหรียญขึ้นมาคู่กัน คุณยอมที่จะให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่ทุกครั้งหรือว่าเปิดโอกาสให้เขาอะได้เริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่ตลอดเวลาตัวเขาก็เลยมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนไม่เด็ดขาดไม่สามารถตัดเขาออกไปจากชีวิตได้จริงๆ และเขาก็มองว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใจดีกับเขามากๆแบกรับเขาได้ในทุกๆเรื่องและอย่างหนึ่งคือไพ่10ถ้วยเขามองว่าคุณยอมรับได้แม้กระทั่งเขามีเจ้าของแล้วหรือบางกรณีคือ เขาไม่สามารถตัดขาดกับใครอีกคนหนึ่งได้อะค่ะเขามองว่าคุณรับรู้แต่คุณก็ยังยอมรับในตัวตนเขาได้เขาก็เลยคิดว่าคุณเนี่ยเสียใจแหละแต่ยังไงคุณก็ไม่ไปจากชีวิตเขาแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่เขามองคุณซึ่งหลังจากนี้ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ของคนที่เลือกกองที่1ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่1เนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ดาบมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ ต้องห่างกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาคนนั้นนะคะก็ยังจะวิ่งไล่ตามคุณอยู่ดีก็ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อมที่จะเดินออกมา move on เท่าไหร่ก็ออกไม่ได้สักทีส่วนตัวเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณออกมาเดี๋ยวก็จะเป็นการที่กลับมายื้อยุดฉุดกระชากกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไพ่3ถ้วยขึ้นมานะคะแล้วก็ไพ่ Strength มันมีเกณฑ์ที่ว่าทั้งคู่ยังจะไม่เลิกคุยกันค่ะจะยังคุยกันต่อไปแต่ก็จะยังอยู่ในสภาวะที่เหมือนเดิมความสัมพันธ์ดูไม่ได้คืบหน้ากันเกิดขึ้นเลยมีแต่การเอาอกเอาใจที่มีการเอาอกเอาใจกันมากขึ้นแต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้หญิงฝ่ายนั้นจะต้องเป็นฝ่ายที่ ยอมมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เกิดขึ้น ความสัมพันธ์นี้จะมีแต่ความดราม่าเพราะว่าคุณทั้งคู่จะไม่สามารถเปิดเผยได้แม้กระทั่งวงสังคมหรือกลุ่มเพื่อนฝูงกันเอง จะไม่สามารถรับรู้หรือว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ ก็เรียกง่ายๆว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนี่ย ทั้งคู่ต่างรักกัน แต่ผิดที่ผิดเวลาแล้วก็ไม่เกิดการแก้ไขกันเกิดขึ้นกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้ถูกแก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ยังไปต่อแต่ก็คาราคาซังไม่สามารถพัฒนากันได้แบบเต็มที่ค่ะ ความรู้สึกของเขาก็ยังรักแล้วก็หวงแหนคุณอยู่ แต่เขาดูเหมือนจะเป็นคนที่จับปลาสองมือเหยียบเรือสองแคมอยู่เหมือนกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อให้กับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ก็คือไพ่สำรับนี้เราจะมาดูกันว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ และความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน เรามาดูกันค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2กองนี้นะคะ ไหนดูซิว่า เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ ก่อนที่จะไปดูถึงความคิดของเขาเรามาดูก่อนว่าคุณและเขาเป็นยังไงในตอนนี้นะคะ ขอดูตัวคุณก่อนนะ ตัวคุณไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้แสดงว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกอยู่กับการที่เฝ้ามองแอบดูว่าตัวเขาเนี่ยคิดจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบเหมือนกันเลยเหมือนกับไพ่สำรับแรก แสดงว่าคนนี้ก็ต้องทำให้คุณกังวลใจ แต่มันเป็นการกังวลใจกับการที่เขาดูเหมือนไม่ค่อยแคร์เรา ดูเหมือนไม่ค่อยเต็มที่กับคุณ ดูเหมือนกับว่าจะทะเลาะกันบ่อยนะคะสำหรับคู่คุณกับเขาเนี่ย เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ใบที่4แสดงว่าคุณก็ต้องเป็นคนใจร้อนหรือว่าค่อนข้างที่จะต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์แบบรวดเร็วเนี่ยอยู่พอสมควรเลยแล้วมันไม่ได้ดั่งใจคุณเพราะว่าเขาคนนั้นเนี่ยน่าจะมีการคุยเปรียบเทียบระหว่างคุณกับใครอีกคนหนึ่งไปด้วยพร้อมๆกัน เดี๋ยวดูตัวเขาซิว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่7ดาบ7ดาบไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ราชินีดาบ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะจู้จี้งี่เง่าอ่ะ ไพ่สองถ้วยเขารักคุณนะ แต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละชอบขุดเอาประเด็นเอาปัญหาเก่าๆอ่ะขึ้นมาพูดทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาอยู่ตลอดเวลา ตัวคุณเองนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ <laughs> หยิบไม่ติด ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ไพ่สี่เหรียญแสดงว่าตัวคุณเป็นคนที่อีโก้สูงมากๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งแล้วก็รักในศักดิ์ศรีถ้าหากว่าคุณไม่ผิดคุณจะไม่ง้อเลยแล้วคุณก็จะเป็นฝ่ายที่ว่าอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรทั้งสิ้นหรือแม้กระทั่งการคุยกันคุณก็จะไม่คุยกับเขาแล้วคุณเองก็จะทำตัวแบบสบายๆต่างฝ่ายต่างจดจ้องต่างฝ่ายต่างจ้องมองกันค่ะทั้งคู่เนี่ยอยู่ในภาวะที่ว่า มีความกลัวเหมือนกัน เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไพ่สามดาบคุณก็กลัวว่าเขาจะนอกใจคุณ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่10เหรียญมันถ้าไพ่สำรับอื่นมันจะคือการเติมเต็มเนาะแต่ทีเนี้ยพอขึ้นมาเป็นไพ่ปัญหาในตำแหน่งที่3อะค่ะคุณมีความรู้สึกว่าเขาอะไม่ค่อยจะดูแลเราเลย หรือว่าเขาอะไม่ค่อยจะ take care คุณเลยบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการอะเขาทำให้ไม่ได้ แล้วก็จะทะเลาะกันในเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งเลยค่ะ และไพ่สองดาบก่อนหน้านี้ที่คุณจะตกลงที่จะคุยกันแบบจริงจังเนี่ยเขาน่าจะมีการคุยซ้อนเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งตัวเขาเองอะค่ะขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงเขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยดูเซนซิทีฟดูเปราะบางเหลือเกิน แตะนิดแตะหน่อยไม่ได้เลยมันจะต้องมีปัญหา แล้วมันก็จะเป็นปัญหาในเรื่องราวเก่าๆที่อาจจะคุณหรือเขาเนี่ยแหละขุดคุยขึ้นมาให้มันทะเลาะกันอีกครั้ง และเขาเองเนี่ยก็เป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีเหมือนกันค่ะ ต่อให้เขาจะรักคุณมากสักแค่ไหน แต่เขาก็จะมีการทำตัวแบบเด็กๆ หรือการวางตัวแบบเด็กๆ ที่ไม่ยอมกันเลย เพราะฉะนั้นสองคนนี้มาในรูปแบบแนวคู่กัด รักกันแต่ไม่มีใครยอมใคร แล้วก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็นอยกันอยู่ตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูซิว่า สถานการณ์ของเขาในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ของเขาในตอนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ ราชาไม้เท้า เขามีความรู้สึกว่าเขาได้ทำทุกอย่างแบบเต็มที่แล้วกับคุณเนี่ย เขาได้พยายามทำแบบเต็มที่แล้ว แล้วเขาไม่ใช่คนที่จะพูดเก่ง แถมยังเป็นคนขี้งอนด้วย พอเวลาที่ทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมสิ่งที่เขาทำไปมันไม่ดี หรือว่ามันดีไม่พอหรือยังไง เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจอีก ในตอนนี้ทั้งคู่กำลังรู้สึก อึดอัดแล้วก็กำลังกดดัน ตัวคุณเองก็มีภาระที่ตัวเขาเองก็ต้องมีภาระที่รับผิดชอบ ตัวคุณเองก็เช่นกันค่ะ แล้วทีนี้พอมันมีเรื่องของภาวะจิตใจเกี่ยวกับเรื่องความรักอีก ทั้งคู่กำลังกดดันกันเองค่ะ ตัวเขาในตอนนี้เขาพยายามที่จะชวนคุณคุยหรืออาจจะสลับกันก็ได้นะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะชวนคุย และตัวเขาเองเขามีความรู้สึกว่าเขายอมได้เท่านี้ เขาเสียสละได้เท่านี้ เขาไม่สามารถเสียสละได้มากกว่านี้ละ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ตัวตนของเขา หรือนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็น เขาก็จะรู้สึกแบบนั้นค่ะ ส่วนสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ย สำหรับคนที่เลือกกองที่2ส่วนสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้าจริงๆแล้วจิตใจของเขาอะค่อนข้างมั่นคงเลยว่าเขาอยากจะเลือกคุณนะเขาอยากที่จะเลือกไปต่อสานสัมพันธ์ให้มันมั่นคงกับคุณแต่ทีเนี้ยไพ่6ถ้วยเขาอาจจะเบรกตัวเองไม่เป็นหยุดตัวเองไม่ได้คุณกับเขาแตกต่างในเรื่องของการเข้าสังคมเขาเองอาจจะเป็นคนที่ปาร์ตี้เก่งปาร์ตี้จัดหรือเพื่อนเยอะแล้วเขาเองรู้สึกว่าต่อให้เขาอะจะอยากมีคุณเพียงคนเดียวเนี่ยแต่เขาก็ยังจำเป็นต้องเข้าสังคมและเขาเองก็จะมี จุด safe zone หรือว่าโลกส่วนตัวของเขาเอง ในขณะที่เขาอยากเดินต่อกับคุณเขาก็ต้องการโลกส่วนตัว หรือจุด safe zone ของตัวเองไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ ตัวเขาในตอนนี้ความรู้สึกของเขานะ เขาอยากได้ความรักที่มันสบายๆ ไม่จำเป็นต้องคุยกันตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าไม่จำเป็นต้องตัวติดกันแบบตลอด 24 ชั่วโมง เขาต้องการความรักที่เข้าอกเข้าใจแล้วก็มั่นคงต่อกันค่ะ ซึ่งเขาเองอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาทำให้แล้ว เขาทำได้แล้ว แต่ว่าด้วยการกระทำของเขาเนี่ยไพ่ The Emperor ขึ้นมา มักจะเป็นคนที่มองข้ามจุดบอดหรือข้อเสียของตัวเขาไป เพราะฉะนั้นเขาจะมองไม่เห็นว่าตัวเขาทำพลาดตรงไหน แต่ในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าเขารักคุณแบบเต็มที่ แล้วเขาก็ได้ทำแบบเต็มที่แล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยจะมาเบรกเขามาห้ามให้เขาไม่ต้องเข้าสังคม ไม่ให้เขาเข้าสังคมเลยเนี่ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันก็ยังจมอยู่กับการที่ไม่เข้าใจคุณในบางเรื่อง อย่างเช่นการห้ามการเข้าสังคม หรือการขีดเส้นให้กับเขามากเกินไป การตีกรอบให้กับเขามากเกินไป มันกำลังเป็นปัญหาที่ทำให้เขาหนักอกหนักใจอยู่ในเวลานี้ แต่ถ้าถามว่าเขารักไหม เขาก็รักคุณนะ และเขาก็อยากมั่นคงกับคุณ สร้างครอบครัวหรือว่าอยากเดินต่อความสัมพันธ์นี้ในระยะยาวอยู่เหมือนกัน แต่การ take care ของเขามันค่อนข้างที่จะน้อย คราวนี้เรามาดูซิว่า และในมุมมองของเขาอะ เขามองว่าเราเป็นคนยังไง ไหนดูซิว่าในมุมมองของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง ใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ มุมมองของเขานะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบ เขามองว่าคุณคือคนที่แข็ง แข็งกระด้าง แล้วก็เป็นคนที่พูดจาเชื่อดเฉือนหรือ ตรงมากอยู่คนหนึ่งเลยค่ะ เขามองว่าคุณคือคนที่ดื้อมากๆเลยอะ ดื้อแบบปราบไม่ลง พยศมาก เอาไม่ลงเลย แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างประชดประชัน เวลาที่ต้องการอะไรเนี่ยไม่พูดบอกตรงๆหรอก แต่พอเวลาที่ไม่พอใจ ก็มักจะประชดประชันแสดงออกในสิ่งที่ตรงข้าม เขามองว่าเวลาที่เขาทำดีด้วยอ่ะ คุณก็ไม่ได้ใส่ใจเขา คุณก็ทำเมินเขาไป แต่เขาก็รู้อยู่แหละว่าไพ่สี่ถ้วย เขาก็รู้อยู่แหละว่าคุณน่ะต้องการอะไร แล้วก็ รักเขาต้องการอะไรจากเขา แต่ด้วยท่าทีของคุณเองอะค่ะ มันก็ทำให้เขาอะมีความรู้สึกว่าอยากละเลย ไม่อยากสนใจหรือเรียกง่ายๆคือมีความหมั่นไส้ในตัวอยู่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2 ในช่วงเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงต่อไป ในช่วงเดือนธันวาคมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ไม้เท้าถ้าหากว่าคุณอยู่ไกลกันหรือว่ามีช่วงเวลาที่แบบยุ่งมากๆเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วไม่มีเวลาให้กันเนี่ย ในช่วงเดือนธันวาคมคุณจะได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือบางคนถ้าอยู่ไกลกันก็จะได้มาเจอกันค่ะ จะมีช่วงเวลาที่ มอบความสุขให้แก่กัน และไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ นั่นหมายถึงคุณจะเริ่มที่จะ พูดถึงทิศทางความรักหรือว่าชี้ให้คนรักเห็นกันมากขึ้นว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างต้องการอะไรในตัวคนรัก เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามีปัญหาขุดเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาทะเลาะกันได้เก่งเนี่ยในช่วงเดือนธันวาจะได้ถูกแก้ไขค่ะ แต่ก็จะมีเกณฑ์ที่ว่าแก้ไขยังไม่ทันจบเลยก็จะทะเลาะกันอีกครั้ง เพราะว่า ไม่ เรามองว่าทั้งคู่เลยอะ คิดอยากจะเปิดใจคุยกันเคลียร์ปัญหา แต่ว่ายังไม่พร้อมจริงๆ ยังยึดถือความคิดของตัวเองเป็นหลัก ก็จะทะเลาะกันอีกครั้งในช่วงเดือนธันวาค่ะ แล้วก็จะเป็นการงอนกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะถึงได้บอกไงว่าจะอยู่ในโมเมนต์ของการเป็นคู่กัด รักกันแหละ แต่ก็ดีกันได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกละ ทะเลาะกันได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ดีกันอีกละ นี่คือไพ่บทสรุปสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อให้กับคนที่เลือกกองที่3นะคะ คนที่เลือกกองที่3คือไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรามาดูกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับนี้ เรามาดูกันว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ ก่อนที่จะไปอ่านใจเรามาดูก่อนว่าตอนนี้คุณและเขาใช้ชีวิตยังไงเป็นยังไงกันบ้าง ไหนดูตัวคุณก่อนนะคะ ตัวคุณไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Cups ไพ่3ถ้วยขึ้นมาเลย ไพ่3ถ้วยแล้วก็ไพ่ Four of Swords ตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ลบอยู่พอสมควรเลยนะ แต่ว่าภายนอกต้องแสดงออกให้คนอื่นๆเห็นว่าฉันมีความสุขจังเลย แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงอยู่พอสมควรเลยค่ะ คุณไม่ไว้วางใจที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าไพ่3ถ้วยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก แล้วมาจบที่ไพ่3เหรียญแสดงว่า คุณและเขาอาจจะยังอยู่ในโมเมนต์ของการเป็นเพื่อน หรือกลับไปอยู่ในโมเมนต์ของการเป็นเพื่อน และตัวคุณเองไม่ไว้ใจตัวเขาเลย เวลาที่เขามาทำดีหรือว่ามาชวนคุย ก็ดูเหมือนคุณไม่พึงพอใจที่จะให้เขาเนี่ยล้ำเส้นหรือก้าวเข้ามาในชีวิตคุณสักเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ย การใช้ชีวิตของเขา นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรอได้ เป็นคนอดทนเก่ง และตัวเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เฉยๆนิดนึง แต่อาจจะเก่งในเรื่องของเทคโนโลยี ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นเหมือนที่ปรึกษา และเขาก็เป็นแบบนั้นมาโดยตลอดค่ะ แต่ในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่พึงพอใจอะไรบางอย่างจากคุณเลย คุณดูไม่เหมือนเดิม คุณดูเหมือนมีเส้นกั้น หรืออะไรบางอย่าง และตัวเขาเองอาจจะไม่พอใจกับคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่คุณได้พูดออกมา เพราะฉะนั้นทั้งคู่ต่างหวังดีต่อกันละค่ะ แต่ว่ามาเจอคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยกันทั้งคู่ เข้ากันไม่ได้ ความสัมพันธ์ทั้งคู่ยังไม่พัฒนา ยังอยู่ในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกัน เป็นที่ปรึกษากัน หรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน แต่ก็ดูเหมือนเข้ากันไม่ค่อยได้ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ของเขานะคะ ว่าณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ของเขาณตอนนี้นะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands เขาไม่ค่อยอยากจะสนใจในตัวคุณสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ หรือเรียกง่ายๆคือไพ่ The Star เขาอาจจะอยากจะเทคุณด้วยซ้ำในช่วงนี้นะคะ และก็ไพ่ The Star ขึ้นมาในตำแหน่งที่2 เขาไม่ได้อยากจะเทแค่ความสัมพันธ์ เขาอยากจะเททุกๆคนออกไปจากชีวิตเขา อะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขากำลังจะมีปัญหา เขาเลือกที่อยากจะเทสิ่งนั้นออกไป ตอนนี้ไพ่ Ace of Wands เขากำลังมีไฟในเรื่องหน้าที่การงาน หรือกำลังมุ่งเป้าไปเรื่องหน้าที่การงานอย่างเดียวเลยค่ะ ตัวเขาเป็นคนค่อนข้างบ้างานค่ะ แล้วก็ไพ่ Temperance ในช่วงนี้ เขามีความรู้สึกว่า เขาอะไม่อยากสนใจใคร ไม่อยากคุยกับใครเลย ในตอนนี้เขาจะเก็บตัวอยู่กับตัวเองมากถึงมากที่สุด ไม่อยากคุยกับใครหรือแม้กระทั่งโซเชียล ก็จะดูเหมือนกับว่าเขาจะปิดกั้นตัวเองมากอยู่พอสมควรเลย ส่วนสิ่งที่เขาคิดหรือว่ารู้สึกกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณเนี่ย ไพ่ Knight of Wands แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาต้องเคยรู้สึกดีกับคุณจนอยากที่จะเข้าหาคุณแหละ แต่ไพ่King of Stick ขึ้นมา นั่นหมายถึง พอเขาได้มาเรียนรู้คุณ ได้มารู้จักตัวตนของคุณ หรือว่าได้เรียนรู้จากการพูดคุยแล้วเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าการเป็นที่ปรึกษาการเป็นเพื่อนอ่ะ มันดีกว่า Six of Stick มันเป็นการช่วยเหลือกันเนี่ยน่าจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า ทัศนคติความคิดหรือทิศทางแนวทางในการใช้ชีวิตของคนทั้งคู่เนี่ยไม่เหมือนกันเลย ไม่มีอะไรสอดคล้องกันเลย เขาเลยเลือกที่จะเดทก็คือเลือกที่จะจบมันไว้แค่นั้นไอ้ความคิดที่อยากจะลองคุยในสถานะที่สามารถอัปเกรดเป็นคนรักได้ ณ ตอนนี้เขาได้หยุดคิดไปแล้ว แล้วเขาก็มองว่าควรที่จะถอยห่างหรือไม่ก็คือเทกันไปเลยน่าจะดีกว่า เพราะดูเหมือนไม่มีอะไรที่จะเข้ากันได้เลย ส่วนตัวเขานะคะ สิ่งที่เขามองคุณเนี่ย สิ่งที่เขามองคุณเนี่ย เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก คิดมากจนเกินไป เวลาอยู่ด้วยแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเคว้ง มันเหงา แล้วก็มันเครียดในเวลาเดียวกัน มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันเหมือนอึดอัดใจ รู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก มีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากจะอยู่ตรงนั้น ตัวเขาเองเขามีความรู้สึกว่าต้องการคนที่จะสามารถเข้ามาเติมเต็มกันได้ไม่ใช่คนที่ขาดกับขาดมาเจอกัน เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ขาดความรัก ขาดการเอาใจใส่ ซึ่งเขารู้ว่าคุณต้องการจากเขา แต่เขาเองก็ไม่ใช่คนที่จะมานั่ง take care คนอื่นมากนัก ตัวเขาก็เลยมองว่า Eight of Cups ไปดีกว่า สิ่งที่เขามองคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างน่าเบื่อ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ เวลาที่ได้โฟกัสอะไรแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นหรือว่าย้ำคิดย้ำทำอยู่กับสิ่งนั้น ตัวเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่เหมาะกับคุณ เขาขอไปดีกว่า เขาขอบายดีกว่า ซึ่งหลังจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับ เขานะคะในช่วงเดือนธันวาคม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญมันจะมีโอกาสอีกครั้ง ให้คุณกับเขาได้ลองมาปรับจูนกันอีกครั้งหนึ่งได้ลองมาพูดคุยเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวเขาเนี่ยก็จะดูเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวคุณเองไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups ด้วยความที่คุณเป็นคุณนะเนาะมีจุด safe zone มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง คุณก็จะยังใช้ชีวิตแบบเดิม เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Cups เลยนะคะ นั่นหมายถึงไพ่บอกว่าอยู่ที่คุณเลือกแล้วนะ ถ้าคุณเลือกที่จะ ยอมรับข้อเสนอหรือว่ายอมรับการหยิบยื่นสิ่งดีๆจากเขาเนี่ย คุณก็จะได้รับความรักตอบแทนขอโทษที แต่ถ้าหากว่าคุณยังเลือกที่จะเป็นคนคนเดิมไพ่บอกว่านั่นคือปัญหาของคุณความสัมพันธ์นี้อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรัก หรือว่า pick a deck ในหัวข้อที่ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณ EP ที่ 1 ประจำเดือนธันวาคมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ